สวัสดีค่ะมากินข้าวราดจานเดียวนะคะคอไก่ทอดนะคะกับน้ำพริกเผาน้ำจิ้มค่ะแซ่บๆนะคะอร่อยนะคะคอไก่นะคะชอบกินแบบนี้นะคะมันกรอบๆมันอร่อยดีนะคะคอไก่ทอดค่ะน้ำพริกเผาแบบแซ่บๆเผ็ดๆนะคะนี่แหละค่ะเดี๋ยวเราก็จะคลุกแล้วนะคะก็มีผักนิดหน่อยนะคะนี่นะคะเติมน้ำปลาลงไปให้มันอร่อยเลยนะคะลองนะคะแล้วเราก็คลุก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 โอ้ยคลุกนะคะให้อร่อยไปเลยนะคะคลุกแบบนะคะแบบไหนล่ะคะแบบที่เรานะคะคลุกเสร็จเราก็จะเอาใส่ปากนะคะใส่ปากเสร็จลงท้องมันก็อิ่มแต่มันก็อร่อยนะคะอร่อยนะคะนี่ค่ะคอไก่นะคะทอดกรอบๆนะคะแล้วก็ดึงแล้วนะคะชอบกินนะคะชอบกินเนื้อข้างในแล้วก็หนังที่ทอดเนี่ยมันกรอบนะคะนี่เราก็จิ้มน้ำจิ้มไปเลยนะคะชิมเข้าไปได้เลยนะคะอร่อยอร่อยนะคะระวังนะคะน้ำลายจะไหลอีกนะคะนี่แหละค่ะ เราคอไก่ทอดนะคะจิ้มน้ำจิ้มไก่นะคะแบบอร่อยเติมพริกป่นไปหน่อยนะคะกินถั่วไปด้วยนะคะ จิ้มกับน้ำพริกเผานี่ที่เราเห็นนะคะไม่ต้องเราราดมาร้อมพร้อมกันแล้วค่ะถั่วถั่วแดงๆนี่นะคะอร่อยนะคะจริงๆกรอบๆเราซื้อแบบมาสดๆแล้วก็แช่น้ำเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อให้เชื้อโรคที่อยู่ในนี้นะคะตายไปหมดนะคะอันนี้ก็เป็นนะคะอร่อยอร่อยนะคะมามาจิ้มกันค่ะจิ้มถั่วนะคะก็มีผักอยู่แค่นี้แหละค่ะมองไม่เห็นแต่ตอนนี้เราก็มาให้เห็นกับข้าวคลุกน้ำพริกเผานะคะแบบอร่อยแซ่บลงตัวอีกแล้วแซ่บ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 นะคะนี่แหละค่ะเรามาสลับนิ้วเอานิ้วนะคะเอาน้ำพริกเผามันติดช้อนนะคะเสียดายนะคะเราจะคลุกให้รวมกันนะคะแบบอร่อยไปเลยนะคะอะไรก็ได้นะคะที่มาอุ้ยเอาอีกแล้วนะคะเราจะบินะคะนี่คอไก่นะคะแหมบิบิบิออกไหมล่ะออกสิครับอร่อยครับอร่อยเลยครับนะคะชอบค่ะชอบกินแบบนี้แหละค่ะมันทำแบบว่าถ้าเป็นเนื้อไปเลยก็บิเบื่อนะคะกินคอไก่ทอดนี่มันก็รู้สึกว่ามันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะค่ะมากินกันได้เลยนะคะก็จิ้มน้ำจิ้มไก่แซ่บๆค่ะ ว้า ว่าอร่อยอีกแล้วนะคะอร่อยอีกแล้วนะคะอร่อยถึงใจนะคะเอ่อช่วงนี้มันก็อากาศร้อนนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสุขภาพนี่สำคัญต่อร่างกายนะคะถึงเราจะกินอะไรก็แล้วแต่นะคะเราต้องดูนะคะร่างกายของเราด้วยนะคะนี่เห็นไหมคะกินจนเหลือกระดูกแล้วนะคะนี่นะคะแซ่บนะคะกินกับน้ำพริกเผานะคะอร่อยแล้วก็คลุกไปด้วยนะคะ ชอบกินน้ำพริกเผาแบบนี้นะคะคลุกแล้วหยดน้ำปลาไปนิดนึงนะคะอร่อยแซ่บมากนะคะเป็นคนชอบกินแบบน้ำพริกเผามากนะคะมันกินได้ทุกอย่างนะคะจะจิ้มอะไรก็ได้หรืออะไรอะไรได้ทุกอย่างนะคะแล้วก็อร่อยไปด้วยกันนะคะ ทุกๆอย่างนะคะ มันก็อร่อยนี่ค่ะ ถั่วพูค่ะ ถั่วพูกินกับน้ำพริกเผานะคะ เราราดมาทีเดียวนะคะ ประหยัดจานนะคะ กินแบบง่ายๆนะคะ โอ้กำลังกัดนะคะ กรอบๆ เราซื้อแบบว่าเราเลือกนะคะ เลือกผักสดๆหน่อยนะคะ แล้วเราเอามามาแช่น้ำใส่เกลือนะคะ มันจะฆ่าเชื้อโรคได้ดีนะคะ นี่นะคะ น้ำจิ้มไก่นะคะ เราก็จะใส่แล้วก็ใส่พริกป่นไปหน่อยนะคะ ให้มีรสเผ็ดแล้วก็อร่อยนะคะ นี่นะคะ มาคลุกกันได้เลยนะคะ คลุกแบบอร่อยอร่อยเลยนะคะ เราคลุกเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาใส่ปากแล้วนะคะ แหมมือก็ถือคอไก่นะคะ อีกมือนึงก็ตักข้าวใส่ปากนะคะ มันอร่อยแค่ไหนอาจจะบีบแล้วนะคะ เออเขาว่ากินตรงคอเนี่ยอร่อยนะคะ ชอบนะคะ ชอบกินไอ้ตรงหัวมันอ่ะ มันมันดีนะคะ มันมันดีนะคะ เอาจิ้มไปนะคะ โอ้เนื้อขาวเลยนะคะ นี้ เนื้อเขานุ่มนะคะ ไม่ใช่ว่าเนื้อไม่นุ่มนะคะ ข้างในนะคะ แต่เขาใช้แป้งไอ้นี่นะคะ ทอดนะคะ แป้งมันทอดแล้วมันจะสุมกลิ่นร้อนๆยิ่ง อร่อยนะคะ มันจะกรอบค่ะ กรอบข้างนอกนะคะ นุ่มข้างในนะคะ เหมือนกับทุเรียน อืมกรอบนอกนุ่มในอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ไก่นะคะ ไก่ก็อร่อยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ กินแล้วก็โอ้ติดใจค่ะเจ้านี้นะคะ ซื้อประจำนะคะ เขาก็ขายไม่แพงนะ นี่แหละค่ะ เราก็ซื้อมาจากร้านนี้นะคะ คอนึงก็ไม่เท่าไหร่นะคะ ก็คอละสิบกว่าบาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ซื้อมากินนะคะ อร่อยอร่อยบางครั้งเราก็ทำกับข้าวนะคะ เบื่อนะคะ เราทำบ่อยๆแล้วก็เบื่อเองนะคะ เราก็ซื้อของเขาบ้างนะ มากินนะคะ มันเป็นว่าให้เจริญอาหารนะคะ ของเราก็เอาถั่วแดงเราชอบถั่วแบบนี้นะคะ ถั่วแบบนี้นะคะ มันกรอบ กรอบและอร่อยนะคะ จริงๆนะคะ ถั่วเนี่ยนะคะ มันจะแบบกรอบๆนะคะ เราเลือกดีๆนะคะ เพราะมาใหม่ๆนะคะ เอ่อ บางครั้งในกรุงเทพนะคะ ผักไม่ค่อยเยอะหรอกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ